สวัสดีค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญ ขอสรุปข่าวที่สำคัญในรอบเดือนกรกฎาคม ให้ที่ประชุมรับทราบดังนี้ เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ สอง กรกฎาคม นายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นำจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสมหามงคล วันคล้ายวันประสูติโดยมีกิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมทำบุญตักบาตร ทำความสะอาด และร่วมกันปลูกต้นไม้ภายในบริเวณวัดอำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ สี่ กรกฎาคม ที่พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน หกสิบห้า รูป เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นำคณะตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ณ บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่ง ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ สิบ กรกฎาคม นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมคณะ ลงพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ติดตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีสอง มอบเช็คชำระหนี้ และมอบโฉนดที่ดิน ของกองทุนฟื้นฟูเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ให้แก่เกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดยโสธร โดยมีนายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และประชาชนให้การต้อนรับ ณ ศูนย์เรียนรู้ผักอินทรีย์ธรรมเกษตร ไร่ภูตะวันออร์แกนิกฟาร์ม จังหวัดอำนาจเจริญ จากนั้นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะ ได้ร่วมปล่อยขบวนรถโมบายพาณิชย์ ลดราคาช่วยประชาชน โดยกระทรวงพาณิชย์ได้จัดรถโมบายจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูก เพื่อตระเวนขายในชุมชนต่างๆ เป็นเวลา สามสิบ วัน เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องชาวอำนาจเจริญ และทุกจังหวัดในช่วงที่เผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ณ สวนสาธารณะมิ่งมงคลหอนาฬิกา จากนั้นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะร่วมมอบงบประมาณโครงการบ้านพอเพียงชนบท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หลัง มอบงบประมาณสมทบกองทุนสวัสดิการชุมชน จำนวน สี่สิบสาม กองทุน มอบงบประมาณตำบลต้นแบบ และตำบลเศรษฐกิจชุมชน จำนวน สี่ ตำบล เพื่อดูแลที่อยู่อาศัยของประชาชนที่ไม่มีบ้าน หรือมีบ้านแต่ไม่มีที่ดินสร้างบ้านเป็นของตนเอง ขาดความมั่นคง เพื่อจะได้มีโอกาสซ่อมแซมบ้านของตนเองให้แข็งแรงขึ้น ณ ห้องประชุมอาคารศูนย์เรียนรู้ข้าวหอมมะลิ สำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ที่หอประชุมพญานาครินทร์ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นำคณะตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ ต่อเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อสดุดีเทิดพระเกียรติในวันคล้ายวันสวรรคต รวมถึงแสดงความจงรักภักดี เทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีห่มผ้าพระพุทธสมปรารถนา ณ เทวาลัยกอจิตรกูฏ อ่างเก็บน้ำพุทธอุทยาน โดยมีส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ จึงได้จัดพิธีห่มผ้าพระพุทธสมปรารถนาขึ้นในทุกวันที่ สิบสาม กรกฎาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันประสูติ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม Local Quarantine ตำบลจิกดู อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อให้กำลังใจและมอบเครื่องอุปโภคบริโภค พร้อมกับพบปะให้กำลังใจ แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็ง รวมถึงผู้เข้ากักกันตัวที่รับผิดชอบต่อสังคม และได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เยี่ยมให้กำลังใจผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และอสม.ที่เป็นแกนหลักสำคัญในการช่วยกันสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยปลัดจังหวัดอำนาจเจริญ นายอำเภอเสนางคณิคม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนางคณิคม เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เดินทางลงพื้นที่บ้านหองเตย ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจและสร้างความตระหนักรู้ ให้กับชาวบ้านบ้านหองเตย ในการเฝ้าระวังป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พร้อมทั้งให้ชาวบ้านให้ข้อมูลที่เป็นจริงกับเจ้าหน้าที่ ในการคัดกรองผู้ที่มีความเสี่ยง ซึ่งใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนาม และเยี่ยมผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนาม ในพื้นที่อำเภอพนาและอำเภอชานุมาน โดยได้เยี่ยมให้กำลังใจ พบปะพูดคุย พร้อมมอบเครื่องดื่มบำรุงร่างกายให้กับเจ้าหน้าที่ และเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยผ่านระบบออนไลน์จากนั้นในช่วงบ่าย ได้ลงพื้นที่โรงเรียนโพศิลานาว่า ตำบลโนนโพ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ที่ได้จัดตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่ตำบลโนนโพทั้งตำบล เพื่อประชุมรับทราบข้อมูลการแก้ไขปัญหา การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จากนั้นได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้นำชุมชน นำไปมอบให้ชาวบ้านที่กักกันตัว ซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า พร้อมเดินเท้าเยี่ยมให้กำลังใจ พบปะพูดคุย พร้อมมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านที่กักกันตัวเองอยู่ในบ้าน ซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนายพิจิตรบุญทัน นายธนูศิลป์ชัยสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยภาคเอกชนและประชาชน ร่วมนำเสนอผลงานและตอบข้อซักถามของคณะผู้ตรวจประเมินรางวัล คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ พี เอ็ม คิว เอ รายหมวด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายจาดุลอภิชาตบุตร เป็นประธานคณะผู้ตรวจประเมินรางวัล พร้อมคณะร่วมตรวจประเมินผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ด้วยระบบซูม วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีถวายเทียนพรรษา เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดสำราญนิเวศพระอารามหลวง โดยมีนายธนุสินชัยสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ หัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าร่วมในพิธีเพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชน นักเรียนนักศึกษา ประชาชน และพุทธศาสนิกชน ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม บำเพ็ญศาสนกิจ อีกทั้งเพื่อเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ฝายร่องหิน ตำบลพะเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากร และเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำ ในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรและถวายเทียนพรรษา เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดบ่อชะเนง อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สำหรับเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และเทศกาลวันเข้าพรรษา เป็นเทศกาลของการลดละเลิกอบายมุข ทำบุญถือศีล เข้าวัดปฏิบัติธรรม บำเพ็ญศาสนกิจ นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ไปเป็นแนวปฏิบัติตน เพื่อเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ที่หน้าโรงพยาบาลสนามจังหวัดอำนาจเจริญ สนามกีฬากลางจังหวัดอำนาจเจริญส่วนที่สอง ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจิตอาสา แบ่งปันน้ำใจชาวอำนาจเจริญ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นำจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมประชารัฐร่วมใจ ปลูกต้นไม้ให้แผ่นดิน โครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ป่าชายเลน และป้องกันไฟป่า เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณป่าสงวนแห่งชาติป่าดงใหญ่ บริเวณหนองหิน บ้านสร้างถอใน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ วันที่ สิบ กรกฎาคม ที่บ้านนาสีดา อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินแก่ประชาชน ตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทย นำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงในกรรมสิทธิ์ ในที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน สามารถนำโฉนดที่ดินไปประกอบการพัฒนาในอาชีพของตนเอง เพิ่มผลผลิตและรายได้โดยมีนายพิจิตรบุญทัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนายเสรีสายพงพันธ์ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนให้การต้อนรับ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม ณ ที่ทำการชุมชนหลักเมืองพัฒนา หมู่ที่ สิบสาม ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ นายธนูศิลป์ชัยสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม หลักสูตรการอบรมเลี้ยงดูเด็ก โดยไม่ใช้ความรุนแรงสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง ตามโครงการคุ้มครองเด็กและเยาวชนเชิงประเด็น กิจกรรมการป้องกันการใช้ความรุนแรงในการเลี้ยงดูเด็ก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองและญาติของเด็ก ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พบกับสรุปข่าวที่สำคัญได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญ สวัสดีค่ะ